สวัสดีจ้าพบกับช่อง Chollada Channel แนวทางหวยรัฐบาลไทยจ้า เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยจ้า ค่ะเรามาเริ่มดูแนวทางเซียนมาตามนัดนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้เด่น 9 ตามต่อด้วยแนวทางเลขประมูล งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้เด่น 2 ชุด 3 ตัว 238 027 729 620 ชุด 2 ตัว 20 21 23 24 ต่อด้วยแนวทางตัวเดียวงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุดบนให้มาชุด 3 ตัว 214 วิ่งตัวเดียว 2 ต่อด้วยแนวทางแอดหนุ่มนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 บนตัวเดียว 8 ต่อด้วยแนวทาง @ทรนะคะ คู่ชุดล่างงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 งวดที่ผ่านมา @ทรเข้า 70 นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดใหม่งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้มา 81 กับ 82 นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางชุดสรุปบนของแอดวิมลพวงน้อยนะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุด 3 ตัวให้มา 504 507 ชุด 2 ตัว 04 07 สรุปล่าง 57 54 ต่อด้วยแนวทางแอดวินนะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้มามี 96 87 05 97 14 23 15 28 06 ต่อด้วยแนวทางแมวแมวแมวนะคะงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 หวยไทยชุด 2 ตัวให้มา 13 38 39 53 43 รูด 3 วิ่ง 3 นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางใบนี้นะคะ ข้อมูลใหม่งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุด 3 ตัวบนให้มามี 607 605 395 396 ชุด 2 ตัว 52 51 81 85 ตามต่อด้วยแนวทางเลขด่วนงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุด 3 ตัวให้มา 450 551 738 839 2 ตัวล่างให้มามี 37 38 39 51 52 53 ต่อด้วยแนวทางแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ชุด 2 ตัวให้มามี 72 83 07 81 ต่อด้วยแนวทางแอดใบเขียวนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้มามี 74 60 51 33 ขอให้โชคดีมีโชคนะคะ ต่อด้วยแนวทางแอดใบไม้นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 บนเด่น 3 กับ 4 นะคะ ชุด 3 ตัวบนให้มา 937 938 947 948 กัน 943 ชุด 2 ตัวบนมี 37 38 39 47 48 กัน 49 2 ตัวล่าง เด่น 1 กับ 2 มี 13 14 23 24 กัน 34 นะคะ ตามต่อด้วยแนวทางหนุ่มตาคีนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ให้มามีชุดเบิ้ล 828 838 848 868 ฟันธง 248 284 428 482 824 842 วิ่งบน 8 ชุดรอง 804 831 825 งวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวตรงนะคะ หนุ่มตาคี ต่อด้วยแนวทางแอดกริด งวดที่ผ่านมาให้ 25 ออก 25 บน ทีนี้เรามาดูงวดใหม่นะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 แอดกริดชุดเต็มให้มามี 00 10 20 30 40 50 70 21 23 57 58 63 72 78 79 81 84 91 93 94 ทีนี้เรามาปิดท้ายด้วยอาม่าให้ลาภนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ ให้ 752 ออก 725 ชุด 2 ตัวให้ 52 ออก 25 นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดใหม่ อาม่าให้ลาภงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะคะ ข้อมูลหลักสิบให้มามี 61 21 ชุด 2 ตัว 67 63 64 65 62 68 27 23 24 25 22 28 ชุด 3 ตัว 367 327 รอลุ้นกันจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกสำนักทุกอาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คอหวยทุกคนได้ชมกันจ้า ข้อมูลทั้งหมดล้วนแต่เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ เลขมีเข้ามีหลุดจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า